มากันที่ข่าวเรื่องราวของคณะกลุ่มแม่บ้านผลิตสินค้าโอทอปในพื้นที่อำเภอสะเดา ข่าวพบกับนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับเพื่อรวมปรึกษาหารือพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านในชุมชน ไปสู่การขายหรือว่าการจำหน่ายออกส่งออกตัวทุกพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ กลุ่มแม่บ้านผู้ผลิตสินค้าโอทอปในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาประมาณ50คนนะครับได้เดินทางเข้ามายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาข้าพบกับนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับ พร้อมทั้งได้นำตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่ได้จัดทำขึ้นมารวมกันปรึกษาหารือกับทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับเพื่อพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของกลุ่มแม่บ้านนะครับให้เป็นที่ยอมรับและก็มีการมียอดการขายหรือว่าจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก้าวสู่ประชาคมเขตเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 ซึ่งอำเภอสะเดานะครับซึ่งถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านทางประตูทิศใต้ของประชาคมอาเซียน โดยกลุ่มแม่บ้านนะครับได้มาพูดมาคุยมาแลงมาหารือกันเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์สินค้าโอทอป ของดีแต่ละชุมชนให้เป็นที่ยอมรับและการพัฒนาต่อยอดสู้การขายหรือว่าจำหน่ายให้ได้ราคาที่สูงขึ้นและก็มีปริมาณยอดการขายจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นทั้งในพื้นที่และก็กระจายไปพื้นที่ต่างๆทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ บรรยากาศในการรวมกันปรึกษาหารือของกลุ่มคณะแม่บ้านผลิตภัณฑ์สินค้าของดีในชุมชนจากอำเภอสะเดาในครั้งนี้นะครับนายนิพนธ์บุญยมณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้กล่าวให้บรรดากลุ่มแม่บ้านได้ฟังนะครับว่า ทุกวันนี้ปัจจุบันนะครับนอกจากเราจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนโดยภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น แต่ว่าที่ผ่านมาเรายังขาดในเรื่องของประสบการณ์ทางด้านการตลาดนะครับเพื่อการต่อยอดการส่งออกของผลิตภัณฑ์อย่างเช่นว่าการนำสินค้าของดีในชุมชนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการในการบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามเป็นที่ต้องการหรือว่าเลือกซื้อของกลุ่มลูกค้านำไปเป็นของฝากของที่ระลึก เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งทีเดียวที่จะเป็นตัวสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์และก็สร้างโอกาสและก็รายได้กลับมาสู่ชุมชนนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายนิพนธ์บุญยมณีนะครับยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าจากประสบการณ์ของการเป็นนักการเมืองและได้เดินทางไปศึกษาและงานหรือว่าดูงานที่ต่างประเทศ เราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นว่าญี่ปุ่นนี่ เขาได้มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพ็กกิ้งให้มีความช่วยสดงดงามนะครับเป็นที่ต้องตาต้องใจของกลุ่มลูกค้านะครับที่จะซื้อรับบานเป็นของฝาก ของที่ระลึกซึ่งในตัวปริมาณของสินค้าเท่าเดิมนะครับ แต่กลับเพิ่มยอดการขายหรือว่าจำหน่าย ได้อีก2 ถึง 3 เท่าตัว ได้มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ในตัวสินค้าให้ได้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ เป็นสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการ โดยทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือกลุ่มแม่บ้านที่จะผลิตสินค้าของดีแต่ละชุมชนนะครับ ให้สามารถนำไปขายหรือว่าจำหน่ายสินค้าให้ได้มากขึ้น และก็มีราคาที่เพิ่มขึ้น จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้แก่ชุมชนในแต่ละพื้นที่ ดังนั้นนะครับในอนาคตกรอบนโยบายในการพัฒนาอาชีพของกลุ่มแม่บ้านในแต่ละชุมชนเนี่ย ถือว่าเป็นพันธกิจที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับที่ต้องเร่งดำเนินการทางการมีส่วนรวมวางแผนพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ข้อและการแสวงหากลุ่มตลาดใหม่ๆนะครับเพื่อการกระจายสินค้าของดีแต่ละชุมชน ในพื้นที่จังหวัดสงขลาสู่การส่งออกทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ และเป็นที่ยอมรับของกลุ่มลูกค้า ถือว่าเป็นข่าวดีครับท่านผู้ชมข่าวดีมากทีเดียวที่ทางด้าน กลุ่มผู้นำชุมชนนะครับกลุ่มสตรีนะครับสินค้าโอท็อปที่ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับได้ข่าวพบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาคุณนิพนธ์บุญยมณีห้ารือปรึกษากันว่าตามผือนี้ สินค้าโอท็อปของดีชุมชนที่อำเภอสะเดานะครับที่จะได้ต่อยอดไปถึงการส่งออกการขายและการเรื่องของ packing ที่พ่อนะครับตำปลือให้ทุกตาต้องใจ คนที่ไปพบแล้วมันน่าทื่อน่าเสื่อและก็โดยเฉพาะในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมต้องคิดให้มากคิดให้นักเลยนะครับในช่วง เทศกาลของขวัญกับพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสินค้าโอท็อปเอวปันปลือนายกอีช่วยเลือปันปลือนายก <laughs> นิพนธ์นะครับคุยกันเลยนะครับจะได้ช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยนะครับที่อำเภอสะเดาหรือพื้นที่อื่นๆของโอท็อปของดีสงขลาของดีชุมชนมากครับของดีชุมชนของสงขลานะครับ